พี่น้อง พามาเบิ่งยอดบักอึหลังบ้านเด้อจ้า ยอดงามงาม อวบๆ จ้า มีอยู่ต้นเดียวจ้า มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ยอดงามๆ จ้าพี่น้อง เนี่ย ว่าสิเด็ดไปลวกเด้อจ้า
สวัสดีจ้า เจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าทุกๆ คนนะจ้า มื้อนี้ก็มาทักทายวันอังคารกันเด้อจ้า วันอังคารที่ทุกคนมีความสุขกันเนาะจ้า มื้อนี้สิพาไปหายอดวิว เพื่อมันจะได้ปังๆ คือเขา ยอดวิวล้านวิวคือเขาเนาะจ้า <laughs> เอาอันหมื่นวิวแสนวิวก็พอจ้า บ่ถึงล้านวิวเนาะทุกๆ คน ก็เลยสิพาไปหายอดวิวจ้ะ ยอดวิวก็จะบ่สูงดอก อยู่ต่ำๆ นี่ล่ะ ก็เลยพามาหาหลังบ้านเบิ่ง เผื่อมันมีวิวดีๆ ยอดวิวดีๆ จ้ะ ก็เลยพามาเบิ่งต้นอันบักฟักทอง แม่เพิ่นปลูกไว้กระถางหนึ่งอยู่หลังบ้าน ว่า เอ๊ะ มันสิมียอดให้บ่น้อ สิมียอดให้บ่น้อ สิพามาพี่น้องมาเบิ่งยอด สิได้พากันหายอดวิวนำ <laughs> ยอดวิวอึนี่ล่ะ บักอึ บักฟักทองเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งยอดวิว เผื่อมันจะดัง มันจะปังเด้อจ้า ยอดวิวอยู่หลังบ้าน ฟักทองเพิ่น แม่ลาวปลูกไว้กระถางหนึ่งจ้า แต่ที่แรกปลูกใหม่ๆ มันก็งามอยู่จ้า มันขึ้นมาใหม่ ใบงามๆ เขียวๆ จ้า งามดีๆ เป็นพุ่มงามดีอยู่จ้า แต่ทีนี้พอมาสักพักสภาพตอนนี้จ้ะ ก็ตามที่เห็นนั่นล่ะ ใบมันก็จะเหลืองเนาะจ้ะ แต่ว่ายอดมันก็ออกงามอยู่เด้อจ้ะ ก็มีดอกเริ่มออกอยู่เนาะจ้ะ มีดอกอยู่ กำลังสิออก ถ้าเบิ่งว่าสิได้กินหน่วยบ่ มารอลุ้นนำกันเด้อจ้า ว่าฟักทองกระถางนี่มันสิได้กินหน่วยนำกันบ่จ้า หรือมันสิได้จักหน่วย หรือจะมีหน่วยบ่ มารอเบิ่งนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าฟักทองมันออกหน่วยออกลูกเด้อจ้า สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง ดีใจนำบ่จ้า มีกระถางเดียวปลูกใส่กล่องโฟมนำจ้า บ้านบ่มีพื้นดินเนาะ อยากกินเนาะจ้า แม่เพิ่นก็ปลูกไว้ให้ เราก็มาเบิ่งต่อเอาเนาะจ้า มาดูแลต่อเอาเนาะจ้า บักอึบ้านเรา ก็จักมาปลูกหลายๆ อย่างอยู่จ้า แต่ตอนนี้เนาะ ก็จักมีปลูกแตง ปลูกฟักทอง ปลูกบวบจั่งซี้แหละ ในความคิดเนาะจ้า เราอยากปลูกไว้กินหลังบ้านเราเนาะจ้า ก็ปลูกใส่กล่องใส่โฟมคือเก่าล่ะจ้า ปุ๋ยก็ขี้งัว ขี้ควาย ขี้หมูเราคือเก่าล่ะจ้า บ่ได้เอาปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีใส่มาใส่ดอกจ้าพี่น้อง มันก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้า มันก็บ่คือดินบ้านเราเนาะ อากาศอยู่นี่ก็ร้อนอยู่เด้อจ้า ผักก็โดนแดดหลายๆ มันก็ลวก มันก็เหี่ยวคือกันเด้อจ้า ผักอยู่ระยองก็ได้ ปลูกก็ได้ ก็ดูแลยากกว่าอยู่บ้านเราอยู่เด้อจ้า โอ๊ย เว้าโดนหลายเนาะ มาเบิ่งอันนี้ก่อน สิลืมพามาเด็ดยอด เอายอดวิว ลืมยอดวิว ยอดวิวเงินล้าน ยอดวิวเงินแสน นี่ สิพาเบิ่ง นี่จ้า นี่ สิเด็ดดีบ่นี่พี่น้อง สิเด็ดดีบ่ยอดนี่ ยอดนี่ ยอดวิวเด้นี่ ยอดวิวเงินล้านเด้นี่ คันสิเด็ดก็เสียดายแท้เนาะ มันกำลังงาม คันสิเด็ดก็เสียดาย คันบ่เด็ดก็สิได้บ่ยอดแหม โอ้ย เอาจั่งใดเนาะบาดนี้ คือคิดหนักแท้เนาะ สิเด็ดหรือบ่เด็ดดีเนาะ เนาะ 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 เด็ดบ่ ยอดวิวเฮา ยอดวิวต่ำๆ นำ บ่สูงซ้ำจ้ะ